พอดีทำ
พอดีบ่
พอดี
อืม
<laughs> สุดยอด
สุดยอดพุ่น เขาคือบ่พากันไอล่ะแม่ <laughs> คือบ่พากันไอมันเป็นปอบบ่ สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเดือนอยากกินตำเมี่ยงไหมพี่น้องตำเมี่ยงข่าใส่ตะไคร้ไหมจ้า เครื่องก็มีนี่พี่น้องตำเมี่ยงใส่บักยม ยมสดเปรี้ยวๆเลยจ้ะสิมีพริกเนาะค่ะเนาะ ก็คืน ตะไคร้ มะนาวพี่น้องเดือนสิใส่ทั้งเปียกเลยค่ะแซ่บ แล้วก็ข่าค่ะ
เอา เอา เอาไปล่างเอา
ไม่ต้องพูดหรอก เราจะตำข่าก่อนค่ะข่ากับพวกตะไคร้ให้ละเอียดก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่เห็นสวนข้างล่างเลยเหรอ ลืม เกือบตายไปแล้วเนาะ ว่ากับว่าโดนเลยเหรอ อ้าวเย็นกากพูดบ่มีเลย
ใส่มะเขือคืน ใส่อันนี้ลงไปพร้อมกันเลย ตำ
ตำเมียงยังเมียงค่า
เนี่ยค่ะ มาเบิ่งได้ล่ะ
นับผมรู้ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเดือนมาอยู่บ้านแล้วค่ะอยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะนี่คุณแม่ค่ะคุณแม่ชื่อหยังจ้า
ชื่อแม่คูณ
<laughs> มื้อนี้สิพาคุณแม่มากินตำเมี่ยงค่ะพี่น้องจ้าตำเมี่ยงใส่บักยมแม่จ้าตำข่าตะไคร้ใส่มะยมเนาะค่ะเนาะแม่
จ้ะ
แล้วก็ใส่อันบักนาวเนาะแม่เนาะ
ใส่ บักนาว
ใส่บักเขือคืนเนาะแม่เนาะมันจังเข้ากันเนาะผู้เฒ่าว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
แล้วกินกับอันนี้พี่น้อง
ใบบักยม
อันนี้หยังแม่
ใบบักนาว
<laughs> เอากินเลยจ้าเพิ่นน้ำลายใหญ่เพิ่นกินก้อนเช้าเดือนแล้วเอากินเลยแม่ บ่ต้องอายเด้อกินโลด เขินกล้องเด้อค่ะเด้อ <laughs> พ่อเพิ่นกินข้าวทั้งโต๊ะพุ่นค่ะเพิ่นกินน้ำบ่ได้เนาะ ย่านเพิ่นไอ แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
สาวเดือนตำแบบบ่เผ็ดจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ะเด้อ <laughs>
แซ่บ
ชอบไหมแม่เนาะ
แซ่บ
หอมพี่น้องเอ้ย มาบ้านนี่แหละพี่น้องจ้าแนวอยากกิน
<laughs>
แซ่บหลาย ขาดหยังบ่แม่
บ่
แซ่บอยู่เนาะ แต่บักยมหลายโพดนางว่าแม่มะ
พอดีทำ
พอดีบ่
พอดี <laughs> สุดยอด
สุดยอดพุ่น เขาคือบ่พากันไอล่ะแม่ <laughs> คือบ่พากันไอมันเป็นปอบบ่ <laughs>
แบบว่ามันมีกล้วยไหมค่ะ มันมีกล้วยอ่อนเขาบ่ได้ใส่กล้วยอ่อนเนาะ
แม่นบ่ยาย แล้วพี่น้องมา ทั้งสอนทั้งมือก็ น้องแซ่บนะแม่เนาะ ใจหลุดยายตามสบายเลย ปืนกล้องค่ะพี่น้อง คุณแม่คูณค่ะพี่น้องจ๋าเราอยู่อ่ะ บ้านหนองแสงติดเขื่อนลำปาวค่ะติดหางเขื่อนค่ะบ้านหนองแสงบ้านสาวเดือนเนาะ มีแต่คนถาม แซ่บหลายค่ะนี่กินเมี่ยงน้ำแม่ตะหน่อยจนใหญ่สาวเดือนตะกี้พี่น้องจ๋า บังบ่ยายบังเจ้าบ่
บ่
ไหลเลย สีกล่องอาจสีขาวด้วยพี่น้องแจ้งดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แดดหลายบ่คือเมืองนอก
คำใหญ่จ้า
คำใหญ่ตาสวยมาแม่ บ่แบบ
<laughs>
ห่อแบบบักนาวบ่บัดแม่
แม่น
น่าแซ่บเข้ากันเนาะ
แล้วแบบ
ยายขาดไข่ในได้พี่น้อง สุดยอด
ใส่กันเลย
แซ่บหลาย
ใส่ใบบักนาว ใบบักนาวใบบักยม
เข้ากันดีเนาะแม่เนาะ
เข้ากันเลย
มาไกลๆเฮา ระวังไอเด้อยาย
บ่อาย
บ้า
คิดว่าสิบ่อายบ่มีกล้วย
แนวมักพี่น้อง ถูกตายมาแม่เฮา
<laughs>
พากันแล่นเข้าห้องน้ำตัวไผตัวมันเด้บัดเนาะ
บ่ มันกินน้ำไม่หลายเหรอ เป็นสมุนไพรพวก
แก้โรคแก้ไอแก้หวัดใช่ไหม แก้โควิดโคดากับได้เลยละเนาะแม่เนาะ
ข่าตะไคร้โควิด ครับ กินได้ซุมื้อแห้งดีจ้าเนี่ย ตำเมี่ยง
แม่นบ่แม่
แม่นตะมะข่าตะไคร้
แต่พระคุณหลายอย่างเนาะ
อันนี้ยังบ่ครบเลยท่านได้ครบ
มาบ้านแม่งมีหลายคักหลายแน่เนาะ ตอนมี
แต่ว่าจะไปใส่กล้วยอ่อนถ้ากล้วยอ่อนอืดท้องอืด
แม่นความใหญ่เลยเนาะ ตำสิแซ่บกว่านะแม่เนาะ
แม่น
เอาครับนี่ไงตัดสดๆคือว่าเนาะแม่
พุ่นน้ำไปอยู่พุ่น
ตักให้แม่
เอ้ย
เนี่ยมันไหล บ่เห็นเลยยาย
บักยมหน่อยเลยนะบักยมหน่อย
มันคอยว่ามันเปรี้ยวเลยล่ะ หน่อยอยู่เดียว มาค่ะพี่น้องคำนี้ไง
เพื่อนดาวบ่กินบ่
มันเรากินน้อยสิอาย สำหรับ มาค่ะพี่น้อง
หา เพื่อหาแต่อัน
นมบ่
อันที่เป็นที่มันมีหมักมัน หมักนมหลายๆ
มักบ่
เออ
ย่านถึงเปรี้ยวมันห้ามบ่ บ่มักบ่
เอา
เอาจื้อเอา วางไม้ในมันเด้อ
ว่า
โอ้ยไปกินโดนเลยพี่น้องเอ้ยมา ไอ้เจ้าน้ำลายแตกมันห้องน้ำนะ <laughs> ไม่สับ คลิปแรกก็จะเห็นนะแม่ <laughs> เพิ่นอยากเข้ากล้องมากินบักย่อมน้ำขวดสาวเดือน ลูกสาวอยู่ในห้องพี่น้องเอ้ย เนี่ยพ่อเพิ่นก็กินอยู่เทิงโต๊ะกินข้าว งอมยายคุณ แต่บ่ยาย น้องเอ้ย ตำบักเยอะบักแย่เลย
บักยมอ่อนน่ะ
เออมันเลยบ่ค่อยสมปานใด
แม่น
ยมหน่อยนะพี่น้อง ยังบ่แก่น้ำบ่หลายเนาะยายเนาะ งอมยายกินได้ เอามาทางน้ำเด้อ
เออ
บ่เคียงกันนะแม่เนาะ จะค่ำบ่พ่อยายดาว บ่กินดอกมันสิสำลักเนาะ
ก็บ่กินดอก
ตะกี้เรามักแต่ต่อ
แนวใดเป็นประโยชน์บ่เราบ่กินนะ
ใบบักนาวมันหอมใส่กันคักเนาะแม่เนาะ
มันเป็นยา
แม่เขาจากสมุนไพรหลายอย่าง <laughs> แล้วจ้ะแม่สาวเดือนก็ฮักบ่พี่น้อง <laughs> คือกันบ่พี่น้องแม่กับลูก คือกันบ่แม่ <laughs> ลืมเฮ็ดถ่ายรูปแต่ละเนาะคู่กัน เฮ็ดจั่งสิคู่กันเอามา ถ่ายรูปมาแม่ นี่แม่เอาค้ำเข้า แล้วก็หัวชนกันเอา เออ โอ้คักอ่ะแม่ค่ะ เนาะ
อืม
<laughs> เพราะมันก็สู้ตายว่ะ
ไผ
เจ้า ถึกใจบ่เปรี้ยวๆเลย
อืม
เป็นคายเม็ดมันจ้ะพี่น้อง
<laughs>
เพิ่นสิบ่ฮู้เนาะ สาวเดือนกลืนเลยพี่น้อง เพิ่นบ่มักกินเม็ดคือเฮา เลยมุม
แม่ตำแม่เอาในออกเลยผักเสีย บีบในออกเอิ้นเออ
บ่ นางว่ามันบ่แซ่บบ่
ต้องบีบ
มักคนละแบบเลย
แต่ว่าก็สิบ่แซ่บเนาะ
มันบ่หืนนะยายแม่
แม่น
<laughs> สุดยอดค่ะ ครับ ไปแต่เมืองไทยแต่ไปเมืองไทย3 ปีเพิ่งจะได้กินนี่ค่ะ มีโควิด โควิดหลายบ่ได้มา
อย่าไปตำเด้อจ้า ปีกล้วย
เห็นบ่อีแม่
เป็นนิ่วจ้า <laughs> เป็นนิ่วจ้า กินตำบักยมดีกว่าใส่อั่นข่าตะไคร้จ้า
เพิ่นฮู้สรรพคุณยายพี่น้องอันใดดีบ่ดีเนาะ แล้วแต่คนมักแหละพี่น้องเอ้ย มาค่ะมา เอิ้นหนุนคำสุดท้ายสิ
<laughs>
แซ่บหลาย ค่ะ เอาเค้กแขวบ่เซาพี่น้อง เพิ่นกินส้มเก่งค่ะ
มือลุยเด้อบาด
ตามสบายแล้วเฮาแม่เครื่องมือของสอนก่อน
<coughs> มันจั่งได้อั่นรู้จักในมันแหม
โทษพี่น้องเสียงดัง
ลบนะคันซ้อนลบในบ่ได้
<laughs> ได้หลายโพดเจ้ คักมาแน่ค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนบ่เฮา <laughs> บ่มีเหมือนกันเนาะบักตัวแปลกเนาะ
แม่กับลูก แม่กับลูกกำลังแซ่บเมี่ยง
มันไก่เบิดแห้งแซ่บเนาะยายเนาะ
อืม
สดบ่น้ำ
น้ำมันหน่อยเนาะ
ก็ใส่ปลาแดกหน่อยมันบ่แม่นบักยมน้อยอันใหญ่แหมแม่
แม่นอยู่บักยมคันบักยมแก่มันก็สิแซ่บอยู่
เย็นพิมพ์ได้เป็นหลักดี
น้ำหน่อย
ฮะ
โยมบอกเย็นพิมพ์
บ่มีน้ำหลาย
มันบักยมบักยมอ่อน
บักยมน้อย แซ่บคือเก่าแหละ ยำเพิ่นตำ
ก็โดน
บ่เผ็ดถูกใจเพิ่นนะเพิ่นตำบ่เผ็ดจ้ะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าบักพริกอัน บักพริกอิหยังคือบักพริกกะเหรี่ยงเนาะ
พริกภู
ป๊าด4 เม็ดนะพี่น้องเนี่ย
บักพริกภู
พริกภูเพิ่นว่า สุดยอดเลยค่ะเผ็ด มาบ้านได้ยินเสียงไก่ขันกันพี่น้องคิดฮอด
อ้าว
คิดฮอดหลาย เอาให้เฒ่ายายเล็มจนเบิดพี่น้องจ้า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเฮาค่อยปิดคลิปกัน เล็มเบิดจ้ะ เอาละพี่น้องจ๋าป๊าดแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ
<laughs> เปียดเดือดติ
แม่กับลูกนางเจียงนางอันเล็มจนเจียงถาดแซ่บคักเนาะยายเนาะ
แซ่บ <laughs>
ตำบ่ค่อยเผ็ดปานใดค่ะเฒ่ายายเรากินน้ำได้เนาะค่ะเนาะ เอาละจ้ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกเนี่ยนะจ้า <laughs> ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะคลิปแรกที่เข้ากล้องก็แม่แล้วค่ะ
อืม
สาวเดือนสิพาไปเบิ่งหม่องเขื่อนลำปาวสิพาไปงมหอยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
หอยหลายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แซ่บบ่เว้าก็ดู
แซ่บแซ่บจ้าแซ่บ
<laughs> แซ่บหลายติ ไปละจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้า
จ้า <laughs>
บ๊ายบาย